นิทานสองภาษาชุดอาชีพในฝันของหนูเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจพลตำรวจเซตเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาสวมเครื่องแบบสุดโก้ พร้อมทั้งเข็มขัดคาดอุปกรณ์ หมวก และเข็มกลัด งานของพลตำรวจเซตคือการดูแลประชาชนในชุมชน วันนี้พลตำรวจเซตเข้าเวรในตอนเช้า เขามาถึงสถานีตำรวจตรงเวลาจ่ากำลังสรุปงานวันนี้ให้กับทีมงาน สวัสดีครับจ่าพลตำรวจเซตทัก สวัสดีเซตจ่าตอบ จากนั้นจึงมอบหมายงานวันนี้ให้กับทุกคน เจ้าหน้าที่บางคนขี่ม้าออกไปลาดตระเวนตามถนน บางคนไปที่เกิดเหตุอาชญากรรม แต่พลตำรวจเซตกับพลตำรวจเทียกำลังจะไปงานเทศกาลประจำเมือง พวกเขาไปที่รถตำรวจ และตรวจดูว่าทุกอย่างทำงานเป็นปกติ วีวอวีวอวีวอพลตำรวจเทียตรวจไฟฉุกเฉินและไซเรนที่ส่งเสียงดัง พลตำรวจเทียขับรถผ่านถนนที่แสนวุ่นวายเพื่อไปที่งานเทศกาล พลตำรวจเซตเฝ้าดูการจราจรเพื่อให้แน่ใจว่าทุกๆ คนขับขี่อย่างปลอดภัย งานเทศกาลมีคนพลุกพล่านมาก ผู้คนออกมากินอาหาร เล่นเกม และสนุกสนานกันมาก พลตำรวจเซตและพลตำรวจเทียเดินตรวจตราบริเวณจัดงาน พวกเขาช่วยบอกทางให้กับครอบครัวหนึ่ง ช่วยคนที่รถติดโคลน และบอกให้เจ้าของแผงลอยทำทางเดินให้โล่ง ทันใดนั้นพลตำรวจเซตก็รู้สึกว่าแขนถูกดึง เด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งนี่นา ผมพลัดหลงกับแม่และพ่อครับ เด็กชายร้อง โอ้ไม่เป็นไรนะ หนูชื่ออะไร พลตำรวจเซตถาม อเล็กซ์ เด็กชายกระซิบตอบ ไม่ต้องกังวลนะอเล็กซ์ เราจะตามหาพวกเขาให้ พลตำรวจเซตบอก พลตำรวจเซตถามอเล็กซ์ว่า เขาอยู่กับพ่อแม่ครั้งสุดท้ายที่ไหน และพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างไร และพลตำรวจเซตก็นึกขึ้นได้ หนูมีเบอร์โทรศัพท์ของพวกเขาไหม เขาถาม อเล็กซ์ค้นกระเป๋าของเขา นี่ครับ พ่อเขียนไว้ให้เผื่อฉุกเฉิน เขาบอก พ่อของหนูฉลาดมาก พลตำรวจเซตบอก แล้วเขาก็พยายามโทรหาพ่อของอเล็กซ์แต่ไม่มีสัญญาณเลย อเล็กซ์จะตามหาพ่อกับแม่ของเขาเจอหรือไม่ ไปติดตามความสนุกกันต่อได้ในนิทานเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจ